นักกีฬาพร้อม แต้มสองต่อหนึ่ง เปลี่ยนส่งนะครับ แต้มหนึ่งต่อสอง
ชิงรางวัลหนึ่งแสนครับ
พร้อม แต้มหนึ่งต่อสอง
ภาคอยู่ครับภาคอยู่
อั๋นน้อยได้แต้ม
เก่งเตะพลาดไปครับแต้มนี้
ตะกร้อแต้มเท่าสองต่อสอง
ซันแบ็ก
เปลี่ยนส่งนะครับแต้มเท่าสองต่อสอง
ซันแบ็กลูกนี้ครับ จม
สองต่อสอง
สองเท่าครับ โอ้ยลูกนี้ ลูกทำคนนี้ชิง
แต้มเท่า
ชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนครับ
สอง ต่อสอง
เสิร์ฟดีครับลูกนี้ โอ้โหแก้ดีครับ
ก็ดี เปลี่ยน
อันโคราชนะครับ
สอง ต่อสอง
เสิร์ฟดีครับลูกนี้ อ่าแก้ดีครับลูกนี้
สองต่อสอง สองต่อสอง
เสิร์ฟดีครับลูกนี้โอ้โหยังอยู่ โอ้โห เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ อันเป็นคนโคราชครับ
แต้มเท่าสองต่อสอง
สองเท่าครับลูกนี้ เดี๋ยวลูกนี้
อันน้อยได้แต้ม
เกี่ยวลูกนี้สุดยอดครับ
พร้อม สิบห้าแต้มไม่มีเดียวนะครับแต้ม สามต่อสอง
มันต้องไทยนี่ ไอ้แฟนครับมันหลายมัน ข้างข้าง ข้างข้างแอฟริกาเขาเขาเขาขอมาเขาเฟมาว่าอยากเมืองไทยพอฝืนฝั่งที่ชอบ
เปลี่ยนส่งนะครับ แต้ม สาม
เออ
ต่อสอง
เตะลูกนี้กลางคอร์ด
นะ
สอง ต่อสาม
ทำทายเห็นมันดับที่ข้าวไฟดับ
เสิร์ฟพลิกเน็ตลงครับลูกนี้
เก่งมะขามได้แต้ม
สามต่อสามนะ
แต้มเท่าสาม
มัน มันแฟนแต่ก่อนมันแฟนแต่ก่อนไหนก็จะมีการคอมเมนต์อะไรเกี่ยมนี่
ต่อสาม
ลดลงประมาณสามมันเหลือสอง
อ้าว พลาดง่ายๆครับ
เก่งมะขามได้แต้ม
ข้างจะ
สี่ ต่อสาม
แต้มสี่สามครับน้องเก่งพลิกกลับมานำแล้ว
เริ่มมาแล้ว
เปลี่ยนส่งนะครับ
ครับ
ต้มน้อง
สามต่อสี่
ต้มน้องน้ำครับ
แต้มสามต่อสี่ เสิร์ฟสั้นแบ็คหายครับโอ้โหลูกนี้ แต้มสี่ต่อสามครับ ถือว่าเสิร์ฟดี
อันครับ อันน้อย
แน่นทั้งคู่ครับ
ปากน้ำ
สามต่อสี่
เนี่ยเสียม่วง
นี่นี่
เดียวกับประกาศอยู่บนไปอยู่
ตะกร้อดี
โอ้เสิร์ฟดี
อันน้อยได้แต้ม ครับ
แต้มเท่าครับตอนนี้สี่ต่อสี่
แต้มเท่าสี่ต่อสี่
มีคนแชร์ไปแชร์ดูเองไงวะ
เสิร์ฟทางดีครับแต่น้ำหนักยังไม่ดีเท่าไหร่ อืม
สี่ ต่อสี่
สี่ต่อสี่ครับ
สวนกุหลาบชัดบ้างครับ
สันแบ็ก
เฮ้ย
โอ้โห
แต้ม
ฝัง
สี่ต่อสี่
ฝังดีจริงเลย
แต้มสี่ต่อสี่ประมาณ
สี่ครับคู่นี้น่าจะชั่วโมงกว่าสองชั่วโมง
แต่แต้มสี่ต่อสี่นี่ประมาณชั่วโมงกว่า
โอ้โหเสิร์ฟพลิกเน็ตลูกนี้
เก่งมะขามได้แต้ม
ระดับนี้ก็มีฟุกนะครับมีดูลูกฟุก
นะ
สี่ต่อห้า
อันน้อยเสือครับ
เสิร์ฟดีครับลูกนี้ โอ้ย
เปลี่ยนส่งนะครับ แต้มห้าต่อสี่
ห้าต่อสี่ครับน้องอัน
คุณปวด
เอ้ยไม่ใช่น้องเก่งนำไปแต้มหนึ่งครับ
ทำไมเขาเตะนานจังวะฮะเฮ้ยเฮ้ย
อืม อาเจียนครับ
ห้า ต่อสี่
อยู่ในในบชัดพะนะ
ขับเคลื่อนแอลกอฮอล์ครับโอเล่ เสิร์ฟไม่ดีเท่าไหร่ครับลูกนี้
ทุยทุยปากน้ำบอก ไม่ชัดพะนะ อยู่มุมไหนของมัน
สี่ ต่อห้า
โหเสิร์ฟดีครับลูกนี้
อันน้อยได้แต้ม
อันน้อยได้แต้มห้าต่อห้า
พลิกเน็ตคืนบ้างครับ
ชัดบ่ชัด
แต้มเท่าห้าต่อห้า
ชัดบ่นี่ช่วย
ห้าเท่าครับ
เปล่า
เปลี่ยนส่งนะครับ แต้มห้า ต่อห้า
ชัดบ่ชัดบ่ โอ้เป็นแต่เสียก็หนูสึกแต่บ่ชัดเลยพะนะช่วยบ่ ไม่ค่อยชัด
เปลี่ยนส่งนะครับ
มันไล่พะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมด
ตะกร้อแต้มเท่าห้า ต่อห้า
โดนเกี่ยวครับลูกนี้
แมตช์ลูกนี้
อันน้อยได้แต้ม
เกี่ยวครับ
แต้มห้า ต่อหก
ถึงว่าของผมระบบเฮ็ดดีเลยนี่ คือว่ามันบ่ชัดมาจันทบุรีพะนะ
เปิดลูกเสิร์ฟดีครับ
แต้มห้า
อืม
ต่อหก
ใช่ไงผู้ประกาศอย่างไง โอ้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 
ถ้าไม่เสิร์ฟพลิกเน็ตนี้ไม่ได้กินกันเลยครับ
เก่งมะขามได้แต้ม ก็แต้มเท่าหก
สูสีครับ วัดกันที่ลูก
ต่อหก
เก่งต่อเก่งต่อครับ
เสิร์ฟครับ อ้าว
เก่งยิงต่อ
ปูปลาร้าไม่ได้กินเลย กระแต
แต่ว่าราคาเดิมพันเนี่ย ฟังเก่ง
โอ้เตะขาดลูกนี้
ยังไม่สู่เดิมพันครับนี่คือหาหมื่นครับฟังอัน
เสิร์ฟดี โดนโอ้โห ดูแลมือกล้องด้วยนะครับ
ค่าหนึ่งครับ
ตะกร้อแต้มเท่าหก ต่อหก
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
หกเท่าครับสูสีมากเลย เปิดดีครับหาย
ราคาเป็นไงแล้วครับ
แต้มหก
เก่งเก่งเบียดหาซี่นิดๆครับทุย
ต่อหก
เสิร์ฟดีครับน้ำหนักดีครับลูกนี้
ราคาอยู่ฝั่งสดนะครับ
สูสีมากครับคู่นี้ออกใครก็ได้
แต้มเท่า หก
ท่าน
ต่อหก
มือภาคน้องแสน
ก็ดี
แสนหมู่บ้านตอนนี้
เก่งมะขามได้แต้ม
ไปดีแล้วครับ
เก่งแล้วครับตอนนี้ครับนำไปแต้มหนึ่งครับเจ็ดต่อหก
อันนี้รองคู่เอกนะครับคู่เอกเป็น
เจ็ด ต่อหก
โอเล่กับป้างนะครับคู่เอก ตรงนี้
ราคาเอ็นมาฟัง
ออกครับลูกนี
เอ็นมาฟังเก่
ก็
้
งมาขามแล้ว
ออก เก่งมะขามได้แต้ม
นำไปแปดต่อหกครับ
ขอบคุณครับแชร์ครับ
ฝั่งตามมีสิทธิ์เลือกนะครับเปลี่ยนฝั่งได้นะครับสำหรับฝั่งตามนะครับ
ช่วยๆแชร์นะครับ ตอนนี้แต้มนำแปดต่อเจ็ดนะครับเปลี่ยนแดนครับ
แต้มแปด ต่อหก
ราคาไปกันใหญ่แล้วนะครับ
ไม่รู้ว่าจะฟุกไม่ฟุกครับแต่ว่า
เก่งมะขาม เก่งมะขามเก้า
ตอนนี้ไป
ต่อหก
โปรโมเตอร์ฟูจัดมวยได้สูสีจริงๆครับ โอ้โหเตะออกลูกนี้
ตะกร้อออก
ฟังเก่ง
เก่งมะขามได้แต้ม
นำไปสามแต้มนะครับตอนนี้ครับเจ็ด
เอาแล้วครับ
ต่อหก
ต่อหก
สิบต่อหกแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ราคาได้แต่รองนะครับ
แต้มหก ต่อสิบ
เสิร์ฟถือว่าเสิร์ฟดีครับลูกนี้ แต่ไม่หลงครับหลอกหน้าเท้าดี
ที่จันทบุรีบอกว่าไล่
แต้มหก ต่อสิบ
อยู่ในถ้ำ
บอลทั้งฟัดทั้งเหรียญ
เปิดลูกเสิร์ฟดีมากครับ
โอ้โหครับ
น้องเก่ง ลูก เสิร์ฟมาประมาณหัวนี่น้องเก่งยกขารับนะครับ
มีเก่งว่าขามครับ
แต้ม สิบต่อหก
เก็บค่าเก้าอี้ครับค่าเก้าอี้ยี่สิบบาทเก็บได้แปดแสน
แต้มสิบต่อหกนะครับน้องเก่งนำ เดี๋ยวยกโทรศัพท์ให้สูงนิดนึง
เปลี่ยนส่งนะครับ
จะได้ดูได้ชัดๆ
ก็ไปสามคนเลย
หก ต่อสิบ
ไม่ใช่ยังไอ้ไอ้ที่สามเนี่ยก็คือเลขศูนย์มันเต็มไง
เปิดดีครับซันแบ็ก โอ้โห
ฮะ ไอ้ไอ้ที่สามเนี่ยไม่ใช่ว่าสามคนนะเลขศูนย์มันเต็มนี่แล้วลำบาก
แต้มหก ต่อสิบ
อ่าเดี๋ยวยกกล้องให้สูงนิดหนึ่ง เสิร์ฟดีอยู่ โอ้ย ลูกทำเยอะจริงครับน้องเก่ง สดมาก สิบต่อหกครับน้องเก่งนำอั๋นน้อยอยู่ครับ
อยากไปแท้ไหนปะนะ หมูเอครับ
ก็ดีเก่งมะขามได้แต้ม
โอ้ ยืนอยู่ดีๆลูกมาหาลูกนี้
ครับคุณยุพรายุ่ใสครับ
พื้นที่เยอะมาก
ตอนนี้ต้องได้รับการไล่สดแล้ว
ช่วงนี้
หกต่อสิบเอ็ด
ของกับนัดโดนกระซวกไปแล้ว
เปิดลูกดีมากครับ เป็นคนที่ไม่เปิดหัวเลยนะครับแทบไม่เปิดหัวเลยน้องเก่งยกขารับอย่างเดียวเลย
สำหรับกิตติมากับ วิชารานะครับรีบๆมาด่วนนะ
แต้มหก ต่อสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดครับ
สดจริงจริง
เปลี่ยนส่งนะครับ
เสิร์ฟดีครับลูกนี้
เปลี่ยนส่งนะครับ สิบเอ็ดต่อหก
เตะกันที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ก็ดี
ลูกดีครับลูกนี้
เปลี่ยนส่งนะครับ
ก็ดีนะครับ
โอ้ถึงจะเตะ
สิบเอ็ดต่อหก
โอ้ย ลูกนี้สุดดีครับ โอ้โห ลูกนี้ครับ
เก่งมะขามได้แต้ม
ยืนจุดดีครับเตะมาโดนต่อ
อะไรก็ดีไปหมดนะครับช่วงนี้ครับ
ไม่มีดึงนะครับ
สิบสองต่อหก
ก็ต้องยอมรับครับน้องเขามาดีครับ แต่ก็ยังไม่แพ้ครับไม่เป็นไรครับ สู้อยู่ครับ อืม
เก่งมะขามได้แต้ม
สำหรับน้องเก่งครับไอ้หนูอัจฉริยะ
คนภาคมวยน้อยครับ
แมตช์ที่แล้ว
แต้มสิบสามต่อหก
โอ้โหแต้มขาดมากแล้วครับตอนนี้สิบสามต่อหก ลูกเดียวเกมครับ
เก่งมะขามได้แต้ม
เสิร์ฟดีครับวันนี้น้องเก่งเสิร์ฟดีกว่าอั๋นน้อยครับอั๋นน้อยเสิร์ฟเสียเยอะไปหน่อยครับก็สู้เต็มที่แล้วครับ
ตะกร้อแต้มเดียวเกม
พี่อั๋น
สิบสี่ ต่อหก แต้มหก ต่อสิบสี่
โอ้ย
วันนี้น้องวันนี้น้องเก่งสู้เต็มที่ครับ
สดจริงๆ
ตะกร้อแต้มเดียวเกม สิบสี่ต่อหก
เกมครับ น้องเก่งชนะไปครับ
ก็เกม
เอ่อแต้มสิบห้าต่อหกนะครับ
เป็นชัยชนะของน้องเก่งจากค่ายบ้านมะขามขอนแก่นสายนะครับ
ขอบคุณครับที่ ติดตามนะครับ
คว้าชัยชนะเหนือรุ่นพี่นะอันน้อยนะด้วยสกอร์
ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปเลยนะครับเดี๋ยว
สิบห้าต่อหกแต้มนะครับคว้าเงินรางวัล
ผมจะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทไปครองนะครับ
อ่าเดี๋ยวขอ แผนให้ดูครับขานอก